สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กับเอกสารบรรยาย Lecture 14 Isolated DC-DC Converters Part 2 จากวิชา Power Electronics ของ MIT Open Courseware ค่ะ คราวก่อนเราคุยภาพรวมไปแล้ว วันนี้เราจะมาขุดคุยประเด็นที่มันซับซ้อนขึ้นนะคะ อย่างความท้าทายจริง ๆ เวลาใช้งานเรื่องการจัดการหลาย output แล้วก็ผลกระทบจากสิ่งที่เรียกว่า parasitics รวมถึง converter แบบ double ended ด้วยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าไอ้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานจริงยังไงบ้าง โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ทบทวนนิดนึง ข้อดีหลักๆ ของ converter แบบแยกส่วนที่เอกสารย้ำๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแยก ground เรื่องอัตราส่วนแปลงแรงดันสูงๆ แล้วก็ความง่ายในการเพิ่ม output ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนั้นเลย แต่ถ้าถามว่าอะไรสำคัญสุดๆบ่อยครั้งก็เป็นการแยก ground ครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องลดสัญญาณรบกวน ส่วนเรื่องแปลงแรงดันสูงๆ อันนี้ก็จำเป็นในหลายระบบมากๆ แล้วก็ความสะดวกในการเพิ่ม output เนี่ย มันก็ดูน่าสนใจนะ คือดีกว่าต้องไปใช้ converter หลาย ๆ ตัว เอกสารเขาก็ชี้ให้เห็นความต่างชัด ๆ ระหว่าง flyback ที่แบบตั้งใจใช้หม้อแปลงเก็บพลังงานเลยคือ LU เป็นตัวหลัก กับ forward ที่ LU มันเหมือนเป็นของแถมที่ไม่ต้องการ เป็น parasitic ที่ต้องมีวงจรมาคอย reset แกนมันอีกที
ค่ะพอพูดถึงเรื่องหลาย output เนี่ย ตามทฤษฎีเหมือนง่ายแหละ แค่พันขดลวดเพิ่มเข้าไป แรงดันก็น่าจะออกมาตามสัดส่วนรอบพัน แบบ V3 เท่ากับ V2 คูณ N3 N2 อะไรแบบนี้ แต่ชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นใช่ไหมคะ อะไรคือตัวการแรกเลยคะ ที่เข้ามาป่วนภาพสวยๆ ในอุดมคตินี้
จุดนี้แหละครับที่มันเริ่มสนุก ตัวการสำคัญเลยก็คือความเหนียวนำรั่วไหล หรือ leakage inductance ของหม้อแปลงครับ มันเป็นพารามิเตอร์ปรสิตที่ดูเหมือนเล็กน้อยนะครับ แต่แบบโอ้โห ส่งผลกับการทำงานจริงเยอะมาก
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเจ้าความเหนียวนำรั่วไหลนี่มันไปสร้างปัญหาอะไรได้บ้างคะ เอกสารพูดถึงผลทั้งฝั่งปฐมภูมิทุติยภูมิเลย ถ้าดูฝั่งปฐมภูมิใน forward converter ก่อนนะคะ เขาบอกว่าขดลวด reset เนี่ยจัดการกระแสสร้างสนามแม่เหล็กได้ แต่จัดการพลังงานในความเหนียวนำรั่วไหลไม่ได้ อันนี้หมายความว่ายังไงคะ ต้องมีอะไรเพิ่มอีกหรอ
ถูกเพกเลยครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ พอสวิตช์หลักมันปิดปุ๊บ พลังงานที่มันสะสมค้างอยู่ในความเหนียวนำรั่วไหลฝั่งปฐมภูมิเนี่ย มันต้องหาทางไป ซึ่งขดลวดรีเซ็ตเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมารองรับพลังงานส่วนนี้โดยตรง มันเหมือนมีพลังงานส่วนเกินที่ไม่มีที่ไปนะครับ เราเลยอาจจะต้องเพิ่มวงจรเสริมเข้าไป อย่างพวกวงจร clamp ที่ใช้ Zener diode ช่วยทำหน้าที่เหมือนเป็นวาล์วระบายแรงดันเกิน คอยดูดซับพลังงานกระชากตรงนี้ หรือหาวิธีเอากลับมาใช้ใหม่ ป้องกันไม่ให้แรงดันมันพุ่งสูงจนอุปกรณ์เสียหายครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นพลังงานตกค้างที่ต้องจัดการ ไม่งั้นเป็นเรื่อง แล้วฝั่งทุติยภูมิล่ะคะ เอกสารบอกว่าความเหนี่ยวนำรั่วไหลฝั่งนี้มันไปกระทบ อัตราส่วนการแปลงแรงดันโดยตรงเลยเหรอคะทำให้ค่านี้มันขึ้นกับกระแสโหลดที่ดึงด้วย โห ตรงนี้เริ่มฟังดูยุ่งแล้วนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย นี่คือหัวใจของปัญหาที่เรียกว่า load regulation ครับ คือความสามารถในการรักษาแรงดัน output ให้มันนิ่ง ๆ เวลาโหลดเปลี่ยนไป ไอ้เจ้าความเหนี่ยวนำรั่วไหลฝั่งทุติยภูมิ หรือ LL2 เนี่ย มันทำตัวคล้าย ๆ ตัวต้านทานเล็ก ๆ ครับ พอมีกระแสโหลด I2 ไหลผ่าน มันก็เกิดแรงดันตกคร่อมขึ้นมา ยิ่งกระแสโหลดเยอะ แรงดันตกคร่อมก็ยิ่งมาก เอกสารเขามีสมการให้ดูเลย V2 เท่ากับ dV1 N2 ส่วน N1 I2 LL2 T ผลคืออะไร ก็คือถ้าโหลดดึงกระแสเยอะขึ้น แรงดัน V2 ปลายทางมันจะตกวูบหลังครับ นอกจากว่าเราจะยอมเร่ง duty ratio D หรือรอบการทำงานของสวิตช์ให้สูงขึ้นเพื่อชดเชย ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ไปเพิ่มความซับซ้อนให้ระบบควบคุม แล้วก็ยังไปเพิ่มภาระหรือ stress ให้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ในวงจรอีก เพราะต้องมารองรับค่า D สูงสุดที่อาจจะมากกว่าเดิม
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีหลาย output ขึ้นมาล่ะคะ เอกสารใช้คำว่า cross regulation อันนี้มันคืออะไรและมันเกี่ยวกันยังไงคะ
ของแต่ละ output เนี่ย ตอนนี้มันผูกอยู่กับกระแสโหลดของตัวเองใช่ไหมครับ ผ่าน L2 เนี่ย แล้วก็ยังผูกกับ duty ratio D ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ร่วมกันทั้งระบบ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราพยายามจะปรับค่า D เพื่อจะอุ้มแรงดันของ output ตัวหนึ่งให้มันนิ่งไปเลย เพราะโหลดของมันดันเปลี่ยนไป การที่เราไปปรับ D ตัวนั้นน่ะ มันจะไปเขย่าแรงดันของ output ตัวอื่น ๆ ทั้งหมดอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ นี่แหละครับคือ cross regulation เป็นปัญหาที่แบบไม่พึงประสงค์อย่างยิ่งเลยในการออกแบบ มันโชว์ให้เห็นเลยว่าไอ้เจ้าพารามิเตอร์ปรสิตของหม้อแปลงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องขี้ผงเลยนะ แต่มันกำหนดพฤติกรรมของทั้งระบบ โดยเฉพาะระบบหลาย output
โอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะว่า converter แบบ single ended ที่ใช้กระแสทางเดียวเนี่ย มันมีจุดอ่อนตรงนี้จริง ๆ ทีนี้เอกสารก็พูดถึงอีกแบบคือ double ended ที่บอกว่าใช้กระแสกับฟลักซ์แม่เหล็ก 2 ทิศทาง อันนี้มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ พวก converter แบบ double ended อย่าง push pull half bridge หรือ full bridge เนี่ย การทำงานมันจะต่างออกไปครับ มันจะมีสวิตช์ทำงานสลับกัน คอยผลักดึงกระแสให้ไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิได้ 2 ทิศทางเลยครับ ผลก็คือฟลักซ์แม่เหล็กในแกนหม้อแปลงเนี่ย มันจะแกว่งกลับไปกลับมาเลย ตั้งแต่ลบ Bmax ไปจนถึง plus Bmax แทนที่จะวิ่งอยู่แค่ครึ่งเดียวจาก 0 ถึง Bmax เหมือนพวก single ended
แล้วข้อดีของมันคืออะไรคะ
ข้อดีที่ตามมาชัดๆเลยนะครับ คือ 1. เราใช้ประโยชน์จากเนื้อแกนหม้อแปลงได้เต็มที่กว่าเดิมเยอะทำให้เราสามารถใช้หม้อแปลงที่ตัวเล็กลงได้สำหรับกำลังเท่าๆกัน 2. ความถี่ของสัญญาณรบกวนหรือ ripple ที่ output เนี่ย มันจะกลายเป็น 2 เท่าของความถี่ switching ครับทำให้วงจรกรองหรือฟิลเตอร์ที่ปลายทาง รวมถึงตัวหม้อแปลงเองก็สามารถมีขนาดเล็กลงได้อีก ถ้ามองภาพรวม 2 ข้อนี้มันช่วยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า ความหนาแน่นของกำลัง power density ได้เยอะเลยครับ คือยัดกำลังงานได้มากขึ้นในพื้นที่จำกัด ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่มันต้องมีแต่แน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ เอกสารบอกว่าการควบคุมให้ค่าเฉลี่ยของกระแสสร้างสนามแม่เหล็ก วงเล็บ I mu เป็นศูนย์เป๊ะๆเนี่ยมันยุ่งยากหรือ tricky ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ใช่ครับ มันมีแต่จริง ๆ เพราะว่าถ้าไอ้ค่าเฉลี่ยของกระแสตัวนี้มิวเนี่ย มันไม่เป็นศูนย์จริง ๆ คือมันมี DC offset หรือกระแสตรงปนอยู่นิด ๆ หน่อย ๆ ฟลักซ์แม่เหล็กในแกนมันจะค่อย ๆ ถูกดันไปทางใดทางหนึ่งสะสมไปเรื่อย ๆ ครับ เหมือนเข็มทิศที่ค่อย ๆ เบนออกจากศูนย์ จนในที่สุดแกนหม้อแปลงมันจะรับไม่ไหว เกิดการอิ่มตัวหรือ saturate ขึ้นมา ซึ่งอันตรายมากนะครับ อาจทำให้กระแสพุ่งสูงปรี๊ดอุปกรณ์เสียหายได้เลย ดังนั้นการออกแบบมันก็เลยต้องซับซ้อนขึ้น อาจจะต้องมีระบบควบคุมที่ฉลาดมากๆ คอยตรวจจับแล้วก็ปรับแก้ให้มันสมดุลตลอดเวลา หรืออาจจะใช้วงจรเสริมอย่างตัวเก็บประจุมาบล็อกกระแสตรง blocking capacitor ไม่ให้มันไหลเข้าหม้อแปลงตั้งแต่แรก แต่นั่นก็เพิ่มความซับซ้อนเพิ่มต้นทุนไปอีกแบบ นี่แหละครับ คือการแลกเปลี่ยนที่สำคัญเลย เราได้ฮาร์ดแวร์อย่างหม้อแปลงที่เล็กลงก็จริง แต่ก็ต้องแลกกับความซับซ้อนในการควบคุมที่มันมากขึ้น
โอ้มีรายละเอียดให้ต้องคิดเยอะจริง ๆ นะคะ ในเอกสารยังมีพูดถึง converter แบบอื่น ๆ อีก อย่าง current fed push pull ที่คล้าย ๆ เอา boost มาผสม หรือ fly forward หรือแม้แต่วงจรเรียงกระแสแปลก ๆ อย่าง current doubler อีกแค่ฟังชื่อก็เริ่มมึนแล้วค่ะ แสดงว่าโลกของ Power Electronics นี่มันลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ยังมีรูปแบบหรือ topology แล้วก็เทคนิคอีกสารพัดเลยครับ ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทาง หรือเพื่อรีดประสิทธิภาพให้ได้สูงสุด มันก็สะท้อนให้เห็นความหลากหลาย ความพยายามพัฒนานวัตกรรมในสาขานี้ตลอดเวลาครับ
สรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ สิ่งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ ไอ้เจ้าพารามิเตอร์ปรสิตอย่างความเหนียวนำรั่วไหลเนี่ย มันไม่ใช่ตัวประกอบเลยนะคะ แต่เป็นตัวเอกที่ส่งผลโดยตรงต่อวงจรเลยทำให้เกิดปัญหา load regulation แล้วก็ cross regulation ที่แก้ยากโดยเฉพาะถ้ามีหลาย output ส่วน converter แบบ double ended ก็ดูเหมือนจะดีกว่าในแง่การใช้หม้อแปลงขนาดเล็กลง แต่ก็ดันมีความท้าทายใหม่เรื่องการควบคุมไม่ให้แกนอิ่มตัวเข้ามาแทน แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการออกแบบแหล่งจ่ายไฟในโลกจริง ๆ บ้างคะ
มันตอกย้ำเลยครับว่าการออกแบบในโลกจริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การต่อวงจรตามทฤษฎีสวยๆในกระดาษ แต่คือการต่อสู้กับความไม่สมบูรณ์แบบของอุปกรณ์จริง ๆ ที่เราใช้ครับ การจะสร้าง converter ที่ดี มีประสิทธิภาพ มีเสถียรภาพได้นั้น เราต้องเข้าใจผลกระทบของเจ้าพวกปรสิตเหล่านี้อย่างถ่องแท้ แล้วก็ต้องหาวิธีจัดการกับมัน ไม่ว่าจะด้วยการออกแบบวงจรที่ดี การเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม หรือใช้เทคนิคการควบคุมที่ฉลาดฉลาด มันคือศิลปะของการหาจุดสมดุลที่ดีที่สุดระหว่างข้อดีข้อเสียต่างๆ ครับ
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก และนี่ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพารามิเตอร์ปรสิตมันส่งผลร้ายกาจขนาดนี้ มันพอจะมีทางไหม ที่วิศวกรจะออกแบบตัวหม้อแปลงเอง หรือโครงสร้างของวงจรในลักษณะที่จงใจ ลด หรืออาจจะถึงขั้นใช้ประโยชน์จากผลกระทบเหล่านี้ตั้งแต่ต้นทางเลย แทนที่จะต้องมาคอยตามแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเอา เป็นไปได้แค่ไหนคะ น่าคิดนะคะ